สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาดูmini vlog วอร์ดเด็กรามาที่จักรีกันนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นวอร์ดที่ชิลที่สุดในปี 4 และเลยมีเวลาถ่าย vlog ให้ทุกคนดู เริ่มวันด้วยการแต่งหน้าทำผมนะคะ แล้วก็ลงไปหยิบข้าวเช้าที่สั่งไว้จาก Facebook หลังจากนั้นก็ไปส่งผ้าซักนะคะ แล้วก็ปั่นจักรยานไปอ่านหนังสือกัน จริง ๆ เราสามารถเดินจากหอพักไปตึกเรียนหรือว่าอาคารโรงพยาบาลได้นะคะ ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที แต่ว่าเราขี้เกียจเลยชอบปั่นจักรยานมากกว่า และนี่ก็คือตึกศูนย์การเรียนรู้นะคะ ก็จะมี Learning Common ที่เปิด 24 ชั่วโมงเลยช่วงสอบ ถ้าเรามาเช้าๆ ก็จะคนน้อยแบบนี้เลย วันนี้เรามีเรียนตอน9ครึ่งนะคะ ก็เลยมีเวลามาอ่านหนังสือก่อน ปกติแล้วเราเป็นคนที่ถ้าง่วงตอนกลางคืนก็จะนอนเลย แล้วก็เลือกมาอ่านหนังสือตอนเช้าแทนนะคะ แวะถ่ายรูปหน้ากระจกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินไปเรียนที่อาคารโรงพยาบาลกัน วันนี้เราเรียนที่วอร์ดเด็กชั้น 6 นะคะ เป็นการเรียน bedside ก็คือการเรียนข้างเตียงผู้ป่วยให้เราไปซักประวัติตรวจร่างกายผู้ป่วยที่admit อยู่ในวอร์ดจริง ๆ และนี่ก็คือเพื่อนๆในกลุ่มของเรานะคะ เราต้องใช้อุปกรณ์ตรวจหูคอจมูก เพราะว่าเด็กชอบมาด้วยอาการหวัด เราเลยต้องดูว่ามีหูบวมจมูกบวมหรือว่าคอแดงไหม แล้วก็ใช้stethoscope ในการฟังเสียงปอดแล้วก็หัวใจค่ะ หลังจากที่ดูผู้ป่วยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาสรุปเคสแล้วก็discuss เคสกับอาจารย์กันค่ะ แล้วก็ต้องมาดูข้อมูลเพิ่มเติมในฐานข้อมูลในคอมนะคะ เพราะว่าเราต้องเขียนรายงานเคสนี้ส่งอาจารย์ด้วย พักเที่ยงแล้วก็มากินข้าวที่food court นะคะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนที่กำลังเรียนสูตินรีเวชอยู่ด้วย ตอนบ่ายเรามีเรียนคาบ Child Advocacy นะคะ อาจารย์ก็ให้พวกเราเขียนความเห็นเกี่ยวกับสิทธิเด็กที่รัฐบาลสังคม หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยควรทำลงบนกระดาน นี่ก็คือลายมือหมอนะคะ เขียนไปเขียนมาก็เริ่มไม่รู้แล้วว่าสาระอยู่ตรงไหน หลังจากนั้นก็มา discuss กันนะคะ แล้วอาจารย์ก็สอนเกี่ยวกับสิทธิเด็กเพิ่มเติมด้วย อันนี้ก็จะเป็น reflection หลังจบคาบนะคะ ว่าได้อะไรบ้าง และนี่ก็คือวิวจากห้องเรียนของเราเองทุกคนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและสุวรรณภูมิค่ะ เลิกเรียนแล้วทุกคนได้เวลาไปเติมพลังด้วยขนมนะคะ แล้วก็นั่งรถกอล์ฟกลับหอกันค่ะ วันนี้ใต้หอมีfood truck ด้วยทุกคน เออไหนใครบอกว่ากลับหอ สุดท้ายเรามาจบกันที่ห้องดนตรีนะคะ ซึ่งถามว่าพวกเราทุกคนเล่นดนตรีเป็นไหม เราถือคติที่ว่าเล่นไม่เป็นไม่เป็นไร แต่มีดนตรีในหัวใจก็พอค่ะ หลังเล่นดนตรีเสร็จนะคะ ก็ไปกันต่อค่ะที่ฟิตเนส วันนี้เรามาวิ่งนะทุกคน โหคือรู้สึกว่าไม่ได้วิ่งนานมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรียนศัลย์นะคะ ไม่ค่อยมีเวลาเลย ผลประกอบการครึ่งชั่วโมงวันนี้นะคะ ตอนกลางคืนแล้วก็ถึงเวลาชดใช้กรรมนะคะ เราต้องมาเขียนรายงานเคสเมื่อเช้ากัน ปกติแล้วเวลาวนวอร์ดนะคะ เราก็จะต้องเขียนรายงานส่ง บางวอร์ดก็ 2 ฉบับ บางวอร์ดก็ 3 ฉบับบ้าง อันนี้เราก็นั่งเขียนไปยาวๆเลยนะคะ สรุปออกมาเขียนไปทั้งหมด 10 หน้าทุกคน เขียนเสร็จตอนตี2:16 นาทีนะคะ ไม่ไหวแล้วทุกคน งั้นขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย